ใน step นี้นะครับก็จะเป็นการที่ ผู้รับเหมาเนี่ย เข้าไปดูในเรื่องของรายละเอียดงาน แล้วก็ถ้าเกิดสนใจงานเนี่ยก็สามารถที่จะรับงานงานนั้นได้นะครับ ปกติแล้วเนี่ยทาง Beaverman เนี่ยก็จะมีการส่ง ตัวข้อความนะครับอยู่ใน Line เรียกว่าการประกาศ งานหรือว่า broadcast งานนะครับ โดยรายละเอียดเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มีงานเลขที่ บี เอ็ม อะไรนะครับ สถานที่เป็นอะไร ประเภทงานเป็นงานอะไรนะครับ ก็ถ้าเกิดผู้รับเหมาสนใจงานเนี่ยก็ให้กดลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะครับผมจะลองกดนะครับผมลองกดดูปุ๊บ นะครับ พอกดเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ หน้านี้เนี่ยก็จะเป็นงาน อันเมื่อกี้นะครับ จะมีปุ่มสนใจงานนี้อยู่นะครับ ถ้าเกิด ทางผู้รับเหมาสนใจเนี่ยก็มากดปุ่มตรงนี้ แต่ว่าก่อนที่จะไปสนใจเนี่ยผมจะมาดูรายละเอียดก่อน นะครับว่าโอเคก็มีรูปมาให้ดูนะครับ สามารถกดดูรูปได้ว่า รูปตรงนี้เนี่ยในรายละเอียดเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง นะครับ รายละเอียดงานเป็นประเภทงานปรับปรุงนะครับ อาคารปรับปรุงอาคารเพื่อเป็นใช้เป็นสำนักงาน สาม ชั้นนะครับ พร้อมเริ่มดำเนินการได้เลยนะครับ งบประมาณอยู่ที่ สองล้านห้านะครับ สามารถกดดูแผนที่ตรงนี้ได้ นะครับ ก็ สมมติผมสนใจงานนี้นะครับ นะ อันนี้เนี่ยก็จะเป็นรายชื่อของผู้ดูแลงานนะครับ มีฝ่ายขายนะครับ ชื่อคุณสุพจน์เนี่ย แล้วก็มีวิศวกรที่ปรึกษา มีเบอร์โทรให้ สามารถกดปุ่มตรงนี้ แล้วก็สามารถโทรได้นะครับอ่ะผมกดสนใจงานนี้ปุ๊บ อ่ะ ก็ตอนนี้เนี่ยผมก็เรียกว่าอยู่ในรายชื่อนะครับ ผู้รับเหมาที่ สนใจงานนี้แล้วนะครับ ก็แค่นี้เองง่ายๆ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็รอนะครับทางเจ้าหน้าที่ติดต่อเข้ามาเพื่อที่จะมาดูใน step ต่อไป ก็เดี๋ยวผมจะมาอธิบายในส่วนของด้านซ้ายมือนะครับ ก็จะมีหัวข้ออยู่ สี่ หัวข้อนะครับ ก็คือค้นหาโครงการ โครงการลูกค้าของฉันนะครับ ข้อมูลผู้ใช้งานแล้วก็ออกจากระบบนะครับ ก็ ดูที่โครงการลูกค้าของฉันก่อนนะครับ ก็ถ้าเกิดกดคลิกอันนี้ ก็จะเป็นงานที่เมื่อกี้เนี่ยเราได้กดสนใจไปนะครับ ตอนนี้เรากดสนใจไปหนึ่งงาน ก็จะมีเฉพาะงานนี้ที่ ที่เด้งขึ้นมา แต่ถ้าเกิดเรากดสนใจหลายงานเนี่ยก็จะขึ้นมาตรงนี้เนี่ยเป็นหลายงานนะครับ หรือว่าถ้าเกิดเรากดค้นหาโครงการตรงนี้นะครับ มันจะขึ้นโครงการทั้งหมดนะครับที่ตอนนี้อยู่ในระบบขึ้นมานะครับ เราก็สามารถมาดูได้ว่ามีงานไหนที่ทางผู้รับเหมาเองเนี่ยสนใจบ้าง สมมุติว่าผมสนใจงานนี้นะครับ อาคารสมุทรปราการนะครับ คุณณัชชา ผมกดเข้าไปดูนะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมสามารถกดสนใจงานนี้ได้นะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าอันนี้เราเป็นการทดสอบนะ ผมก็จะไม่กดจริงๆนะครับ ก็อาจจะลงมาดูรายละเอียดประมาณนี้เหมือนกันนะครับ